อีกเหตุการณ์หนึ่งครับผู้ชมฮะไปที่ภูเก็ตฮะเป็นเรื่องที่สังคมกำลังดราม่ากันอยู่ ประเด็นก็คือลูกหลานฉันเป็นคนดี แต่ลูกหลานฉันขับรถแต่ง แล้วตำรวจจะขอยึดรถ ลูกหลานฉันก็เลยโทรหาฉัน ฉันก็เลยไปหาตำรวจ เมื่อฉันไปหาตำรวจ ฉันก็เลยบอกกับตำรวจด้วยเสียงอันดังว่าอย่ายึดได้ไหมอย่ายึดได้ไหมนี่ไหนลองฟังเสียงหน่อยสิ
ค่ะ
แล้วมันโจดเหี่ยวทำภารกิจเสร็จมันนี่เข้าโรงเรียนเนี่ยแต่ไม่ได้เข้าเนี่ยนี่ เนี่ย เนี่ยนี่เยาวชน ถ้าว่าพวกคุณจะมาห้ารถเครื่องที่ไม่มีกระจกต่างเพเนี่ยนะห้าได้ถั่วก็ภูเก็ตเลยจริงๆ
ตรวจ
ใส่อะไร
ตรวจสอบหลักฐานด้วยครับ
กระบอกเอ้มีลูกชายผม
มีใบขับขี่ไหม
ไม่มีเด็กเด็กมีอย่างที่เผื่อเด็ก เด็กมีอย่างที่
อ่าแล้วไม่มีเดี๋ยวพี่ได้เพื่อเลย
เลยจับว่าต่างเมืองนั่นแสดงจับว่าต่างเมืองเลยถ้าเด็กมีอย่างที่
คุยหนูกัน
ไม่รู้ถ้าว่าจับจับเด็กมีอย่างที่จับว่าต่างเมืองแล้วถ้าว่าจับที่ว่ารถไม่มีกระจกก็จับว่าต่างเมืองผมพาไปจับต่อเดียว
เดี๋ยว
โอเคไหม
คุยหลงพัก
ไม่อย่าอย่ามาคุยโรงพักไม่คุยตรงนี้เลยไม่คุยโรงพัก
เบิดตรงเบิดตรง
ไม่คุย ไม่คุยโรงพักครับคุยตรงนี้อยู่ดีที่มาจับเด็กรถเผือนี่เด็กมันมาจากโรงเรียนแล้วไปกินไปโรงเรียนนี่ถ้าว่าเด็กมันทำผิดมาจากแต่คือมันยิกหลายมาว่าไปย่างเนี่ยมันเด็กกับผิดอะไรครับตำรวจห้ามบอกนี่เด็กมันผิดอะไรผี ผีว่านี่ผีมันเด็กผิดอะไร
เอาเอาหลักฐานออกมาได้
ได้เดี๋ยวบุญละท่านมาให้เลยแต่อย่าพาโรงพักก่อนพอโรงพักไปโรงพัก
ครับฟังไปเรื่อยๆและกำลังจะบอกพ่อผู้รักลูกก็บอกเด็กมันผิดอะไรเด็กมันผิดอะไรและถ้าจะจับนี่ไปจับทั้งเมืองเลยไอ้พวกไม่มีกระจกข้างไอ้พวกไม่มีใบขับขี่ไปจับได้ทั้งเมืองแล้วเด็กมันผิดอะไรเด็กมันเพิ่งออกมาจากโรงเรียนคนก็เลยบอกเฮ้ยตำรวจเขาทำถูกมีสภาพรถของลูกคนดีไหมฮะช่วยเปิดให้ดูสักนิดหนึ่งเป็นเหตุการณ์ตำรวจเรียกตรวจรถน้องๆประมาณห้าคนแล้วตำรวจไปเจอกระจกข้างก็ไม่มีใบขับขี่ก็ไม่มีล้อก็เหมือนจะแต่งสุดท้ายตำรวจเลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวพี่ต้องยกรถหนูนะไปที่โรงพักหนูหนูก็เลยโทรศัพท์หาคุณพ่อคุณพ่อก็เลยมาบ้งเบ้งอย่างที่เห็นแล้วบอกถ้าจะจับก็จับทั้งเมืองสิก็มันมีเด็กคนอื่นๆอีกในภูเก็ตเป็นอย่างนี้ หลายคนบอกเฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ยก็ในเมื่อตำรวจเขากำลังทำหน้าที่และเห็นน้องๆใช่ไหมยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยหลังจากคลิปนี้มีการเผยแพร่เสียงก็เลยแตกล่าสุดเนี่ยนะฮะมันจะมีอีกคลิปหนึ่งทีมงานตอนตำรวจขอดูใบขับขี่ผู้ปกครองขอดูหลักฐานตำรวจถามมีไหมผู้ปกครองบอกไม่มีเด็กมันจะมีเหรอเด็กไม่มีใบขับขี่อ้าวไหนฮะลองฟังเสียงตอนนี้หน่อยสิตัวที่สอง
เด็กมีเยอะขี้ ใส่อะไร
ตรวจสอบหลักฐานด้วยครับ
กระบอกเอ้มีลูกชายผม
มีใบขับขี่ไหม
ไม่มีเด็กเด็กมีอย่างที่เผื่อเด็ก เด็กมีขี้
อ่าแล้วไม่มีเดี๋ยวพี่นะเพื่อน
เลยจับรถต่างเมืองนั่นแสดงจับรถต่างเมืองเลยถ้าเด็กไม่มีขี้ ไม่รู้
ล่าสุดเราไปเจอกับเจ้าของคลิปคุณบังต่อเราก็ถามบอกคุณบังต่อมันเกิดอะไรขึ้นก็เป็นไปตามนั้นเลยเพราะรถน้องๆเนี่ยมีหกคันปรากฏว่าคุณพ่อเขาก็เลยมาขอเขาก็บอกว่าเอาจริงเนี่ยลูกเขากำลังจะไปเรียนเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ขัดขวางการปฏิบัติงานของหน้าของตำรวจเนี่ยนะครับแต่บังต่อเองเนี่ยก็ยอมรับและแกเป็นเจ้าของคลิปด้วยเพราะเมื่อกี้เห็นพี่บังต่อไหมฮะกำลังโวยอยู่แต่หันกล้องเข้าหาหน้าตัวเองด้วยความเคารพเสียงก็เลยแตกคนเห็นใจตำรวจก็เยอะด้วยความเคารพฉะพี่บังต่อก็มีนะฮะล่าสุดบังต่อก็บอกอุ้ยผมไม่ได้ขัดขวางตำรวจนะผมแค่เป็นคนพูดเสียงดังเหตุการณ์ทั้งหมดผมแค่อยากให้มันจบได้โดยดีโดยการไปไกล่เกลี่ยกันและเป็นไปได้ไหมเล่าตำรวจอ่ะคือน้องๆเนี่ยถ้าเขาจะไปโรงเรียนเนี่ยคือการไปจับแบบนี้เด็กมันก็ไปโรงเรียนช้าหรือมันก็จะมีอุปสรรคในการเดินทางปล่อยมันก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งยึดรถเด็กมันแล้วเรียกมาคุยฟังเสียงบังต่ออธิบายเหตุผลในคลิปหน่อยฮะ
รถ มอเตอร์ไซค์จำนวนประมาณสักห้าหกคันจอดเรียงอยู่ท้ายรถกระบะของตำรวจ พร้อมจะขึ้นเลยประมาณนี้ พร้อมจะเคลื่อนย้ายเลยประมาณนี้ ผมก็เลยบอกผมผมก็ถามว่า อ้าวพี่ทำไมเนี่ย ผมก็ไปถึงก็ผมเข็นรถมอเตอร์ไซค์ผมมาดิ ว่าผมจะเข้ารถผมพ่อของเด็กผมเอารถมอเตอร์ไซค์กลับ ตำรวจก็ถามผมว่า เอ่อ บังถ้าพันนี้ออกไปไม่ได้นะเพราะว่าคู่มือก็ไม่มีจกก็ไม่มีโทรเสียงดัง ผมก็พูดคำบอกถ้างั้นเดี๋ยวผมให้ลูกชายผมเอาท่อใหม่มาเปลี่ยนเอาคู่มือมาให้เอากระจกมาใส่นะครับผมได้พากลับ เออนึกออกไหมแล้วผมก่อนหน้าผมจะโพสเนี่ยคือผมดูแล้วนะดูแล้วมาตัดต่อแล้วดูว่า
อ๋อร้านพี่ก็แต่งรถเหมือนกันเนาะนี่อ่าน่าจะมีคุณภาพแหละเพราะเห็นบอกว่านี่ร้านก็มีอุปกรณ์อะไหล่เยอะนะฮะล่าสุดวันนี้เราก็เลยถามทางด้านของผู้กำกับสภ.ถลางว่าเกิดอะไรขึ้นพันตำรวจเอกนิกรชูทองท่านก็เลยบอกว่ากลุ่มนักเรียนเนี่ยก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งว่ามั่วสุมในปั๊มน้ำมันพอไปตรวจสอบเจอรถดัดแปลงถอดป้ายทะเบียนไม่มีป้ายภาษีท่อก็ดังตำรวจก็เลยยึดรถหกคันเนี่ยนะฮะเพื่อเอามาตรวจสอบแล้วก็จะต้องตักเตือนผู้ปกครองแต่ปรากฏว่ามันก็เกิดเรื่องตามที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตำรวจไม่ได้คิดจะกลั่นแกล้งเด็กแต่ตำรวจต้องป้องกันอาชญากรรมและป้องกันอุบัติเหตุคำถามอันนี้ถ้าคิดในแง่ดีเกิดลูกๆของบังขับไปชนคนอื่นและทำยังไงล่ะบังทะบงทะเบียนอะไรก็ไม่มีเพราะฉะนั้นชาวบ้านเลยเห็นใจตำรวจนะฮะงานนี้
แข่งรถในทางแข่งรถในทางก็จะมาในกรณีตามกฎหมาย ส่วนกรณี เมื่อยึดได้มาแล้วนะครับ ก็จะ นำมา ที่โรงพัก แล้วก็เชิญผู้ปกครอง แล้วก็มีปรับเปลี่ยนแก้ไข แล้วก็เปรียบเทียบปรับ ไปตามความผิดนะครับ ก็ฝากช่วยดูแลบุตรหลานหากบุตรหลานกระทำผิดนะครับ ผู้ปกครองอาจจะโดนด้วยในเรื่อง ยินยอมหรือปล่อยปละละเลยตามพรบคุ้มครองเด็กครับผม
นี่ครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังไม่ได้จับนะแค่ประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าอย่าเป็นแบบนี้อีก